สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับวันที่ 11 สิงหาคม 2567 ครับผมมื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับเป็นของเลขวิ่งนครปฐมนะครับหมู่บ้านนี้ ตอนเช้าๆครับผมเนาะพายายไปไหว้ วัดพระแก้วครับแล้วก็เดินทางกลับหมู่บ้านนี้ครับผมเนาะ ไม่ได้ลงคลิปให้ FC ทางช่องนะครับเมื่อวานนี้ครับ แล้วก็ เจ้าของเลขวิ่งนครปฐมครับเพิ่นโทรมาหาผมตั้งแต่คืนวันศุกร์แล้วนะครับก็ขอโทษเด้อครับผมเนาะ ว่าจะลงคลิปให้หมู่บ้านนี้กับเบอร์ลงครับผมเพราะว่าหมู่บ้านนี้ ขับรถครับผมทั้งวันครับผมเนาะเดินทางกลับถึงสกลนครครับผมเป็นที่เรียบร้อยครับผมเนาะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผม หมู่บ้านนี้ก็ถึงบ้านประมาณ3 ทุ่มกว่าครับผมเนาะหมู่บ้านนี้ออกจากกรุงเทพประมาณเที่ยงครับผมหมู่บ้านนี้ วันนี้มาแล้วครับผมเลขวิ่งนครปฐมที่ทุกคนรอคอยนะครับ ทำอะไรแม่น้องคำแพง แม่น้องคำแพงครับผม
ฝุ่น
เพิ่นฝันว่าครับผมเนาะฝันบอกคือว่าอย่างไง
ฮะ ฝันยัง
นั่นโรงแรมแม่คือว่า
อ๋อ
ฝันเรื่องจริง
ฝันคล้ายๆเรื่องจริงนี่เด้
อย่าเอ่ยซื้อโรงแรมเด้อ
แม่น
เขาจะว่าเอา
น่ากลัวมาก
นอนอยู่โรงแรมอยู่อัดบางแสนบ่
แม่น
ฝันเรื่องจริงเพิ่นเล่าฟังว่า
บ่ทันได้หลับหูยังฟังพี่พหัสกับอัน
เพิ่น
พี่พหัสกับคำแพงคุยกันอยู่ยังบ่หลับอยู่เด้
จังใดบ่ฟังเนี่ยเอา
ก็เลยว่าอัน คือสิแหละ พี่พหัสนอนตรงข้างนี้คำแพงนอนตรงกลางเนาะ
อืม
บ่ทันได้หลับหูฟังอยู่นอนตะแคงข้างนึงนี่ จักแม่นฝันจักแม่นบ่ฝันมีเด็กน้อยผู้หญิงผู้หนึงแหละยื่นมือขึ้นมาหาจังซี่แหละข้ามพี่พหัสกับข้ามอันคำแพงไปโอ้ยว่าขนลุก ไปจับเพิ่นกับเพิ่นก็ตีงอย่ามาจับอย่ามาจับอย่ามากวนกันนะว่าซั่น
อ๋อ
จับ โอ้ย เฮ็ดจังใดก็นั้นบ่ได้ เดี๋ยวผู้หนึงพลิกโตได้ค่ะปิ้นหน้ามาหาคำแพงกับอัน พี่พหัสก็ยังยื่นมือมาจับอีก
อืม
ก็เลยว่าโอ๊ยอย่ามากวนกันเด้อถ้าเป็นเจ้าบ่อนเจ้าที่หรือว่าเป็นสัมภเวสีก็อย่าเดี๋ยวมื้อหน้าลูกได้ไปทำบุญจะ อุทิศกุศลให้ ก็เลยอันเดี๋ยวอีสิอุทิศกุศลให้ดอกค่ะว่าซั่น พอดีตื่นมาเว้าให้ยายกับอันน้องสาวฟังน้องสาวว่า มื้อแลงซื้อเหล้าอัน ไว้เด้อเบอร์ห้องนะว่าซั่น
ห้อง103บ่
แม่น 103เลขออก 3แม่นเลขออก3เลขออก 31
อยู่ที่บางแสนนะ 31 431
เพราะว่ามานั่งกินข้าวอยู่ริมหาดกะเด็กน้อยเนาะเด็กน้อยสองคนมาอัน อิหยังก็โครงการอิหยังนะจ๊ะ
โครงการอันสุนัขเลี้ยงสุนัขนี่ล่ะแม่นครับ
สุนัขเลี้ยงสุนัขจรจัดแม่นค่ะจะสร้างที่ให้สุนัขจรจัด วันนี้ ทำบุญกับน้องเขาแล้ว600เนาะน้องเขาว่าพี่เล่นหวยบ่ค่ะว่าซั่นพี่เล่นหวยแล้วพี่อย่าลืมเด้อเลขท้ายบัตรอันเลขท้ายนี่เคยมีคนถูกแล้วว่าซั่น
อืม
เลขท้ายใบบิลนั่นนะ
เออ
ก็เลยว่า อ๋อเล่นอยู่เดี๋ยวพี่จะไปหยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้83 82มีสองบิล
สองบิน
แม่น
แปดเนี่ย
8
โทรศัพท์
83กับ82ก็เลยมาหาซื้อลอตเตอรี่พอดี ได้ลอตเตอรี่สองใบ82กับ83นั่นแหละ
แม่นบ่
แม่น ก็เลย
คือว่าโรงแรมแรก แบบนั้นติโรงแรมที่สองเป็นบ่อยู่ที่สามหลวงบ่เป็นบ่
เป็นคือกัน
คือกัน
แม่น
เอา
อยู่ที่สนามหลวงสนามหลวงบ่เป็นฝันดี
แม่นบ่
แม่นสนามหลวงฝันดี
คืนที่สองครับเนาะคืนแรก
เพราะว่าก่อนจะนอนได้ขอบเพิ่นก่อนนี่
นอนลำลูกกาบ่เป็นหยังคืนที่สองนอนบางแสนเป็นเนาะ
แม่น
คืนที่สามนอนอยู่ที่สนามหลวงเนาะ
แม่นบ่เป็นหยังนอนฝันดีว่า
โรงแรมใกล้ๆโรงแรมใหญ่ๆครับผมเนาะ
ฝันคือเก่าที่เว้าให้ฟังฝันคือเก่าค่ะฝันว่าอัน ขนของขึ้นรถกระบะคันนี้อีกแล้วคือแบบอันที่ว่าแม่เพ็ญฝันว่าฝันสุดแล้วไปจ่ายค่าของขึ้นรถนั่นเนี่ยมีครอบครัวขึ้นนำกันแบบเดียวเลยแล้วก็ฝนตกพร้อม
อ๋อ อืม
คือแบบเดียวเลย ว่าเลขมันอยู่ในรถคันนี้อีกบ่ว่ามื้อนี้
3649
แม่น36ออกแล้ว46ออกแล้วยัง3ยัง93กับ96เนาะ
93 96 43เลย
43แม่น43ยัง3 คู่เนาะ
43
รถคันนี้เพราะว่าเมื่อคืนนอนโรงแรมอัน
แม่น ดูสามหลวง
อิหยังเกาะชื่อหยังเกาะ
เดี๋ยวเอิ้นซี่เขาเจ้า
อ๋อค่ะนอนนำ
เขาจะว่าให้
ก็ขอบคอยเพิ่นว่าเจ้าที่
โรงแรมเก่าแก่นะครับเนาะ
เพิ่นว่าเจ้าที่แรงเนาะเจ้าที่แรงเฮาก็เลยก่อนนอนก็เลยไหว้กราบขอ
แม่น โรงแรมเก่าแก่ที่สนามหลวง
ขอบเจ้าบอนเจ้าที่ ก็เลยนอนหลับฝันเห็นรถคันนี้อีกแล้วฝันแบบเก่าเลย
อืม
แต่งวดนั้นนะบ่ซื้อย้อนหยัง ฝันว่าเจ้าของ อันเว้าอนุญาต FC ทางช่องเด้อขี้เหี้ยจังซี่นะเขาเจ้าว่าคันฝันขี้เหี้ยจะบ่ถูกเลขสินะก็เลยบ่ได้ตัดซื้อเล่นเบิดอันนะที่งวดออก36นะ
อืม 36
แม่นก็เลยเอาแต่94ทั้งท้ายคู่เดียว
เอา นี่แหละครับผมเนาะตามนี้ครับผมเนาะ
ค่ะตามนี้ค่ะ ผู้ใดนั่นก็ตามมาเด้อเนาะ
มาดู เลขวิ่งนครปฐมดีกว่าครับผมเดี๋ยวผมเขียนให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ
ไปซื้อโต๊ะ
มาดูเลขวิ่งนครปฐมครับ <coughs> หลังจากฟังแม่น้องคำแพงเราความฝันหรือว่าเราที่ว่า ไปนอนทะเลที่ว่าบางแสนครับผมเนาะบางแสนก็เป็นนะครับบางแสนที่ว่า มีเด็กหน่อยมากวนครับผมเนาะแล้วก็ คืนที่สองคืนแรกนอนที่ลำลูกกาว่าเป็นหยังคืนที่สองนอนที่บางแสนเป็นคืนที่สามมานอนที่โรงแรมเก่าแก่ ที่ผมเคยนอนครับผมเนาะเพิ่นว่าเหียนแห้งไปนอนมาแล้วครับผมนอน2ครั้งแล้วนะครับผมที่สนามหลวงครับผมเนาะ โรงแรมใหญ่ครับผม สมัยเก่าครับผมเนาะ FC ทางช่องคงรู้จักนะครับผม เพราะว่ายิ่งข่าวว่าโรงแรมนี่เหี่ยนมากแต่ว่า ไปนอน2ครั้งแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ มาครับผมมาดูเลขวิ่งนครปฐมดีกว่าครับผมเนาะ เพิ่นโทรมาหาผมตั้งแต่วันศุกร์ครับผมเนาะกลางคืนครับผมเนาะเพิ่นว่าวันเสาร์ลงให้พี่หน่อยนะ ก็เลยลงให้ FC ทางช่องครับผม วันนี้มาลงให้ครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เดินทางทั้งวันครับผมเนาะ เดินทางกลับบ้านครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ มาดู เลขวิ่งนครปฐมดีกว่าครับ เลขวิ่ง นครปฐมครับ เลขวิ่งนครปฐม งวดนี้วิ่งเม็ดเดียวครับวิ่งที่5ครับ วิ่ง5เม็ดเดียวบนล่างครับผมเนาะ วิ่ง5บนล่างครับ วิ่ง5บนล่างครับเม็ดเดียวครับผม เจ้านี่ครับผมเนาะเพิ่นอยู่กับผมมาประมาณ4ปีกว่าแล้วครับผมจะเข้า5ปีแล้วครับผมเนาะปลายปีนี้ก็ครบ5ปีแล้วครับผม เลขวิ่งนครปฐมนะครับ <coughs> เมื่อก่อนนี่อาจารย์หน่อยครับผมเนาะแนะนำให้ผมรู้จักครับผม ถ้าใครเป็นแฟนคลับผมจริงๆจะรู้ว่า เพิ่นอยู่กับช่องผมประมาณ4ปีเกือบ5ปีแล้วครับผมเนาะ ลงวันที่ครับลงวันที่ 16/8/67 ครับผมวิ่ง5บนล่างเม็ดเดียวครับ ต่อมาครับผมชุดจับคู่ให้นะครับชุดจับคู่ให้ครับอันนี้เลขวิ่งนะครับ ชุดจับคู่ให้ครับ ชุดจับคู่ให้ ผู้ใหญ่ใจดีครับ จากนครปฐมครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับ บนครับ วิ่ง5ครับบนวิ่ง5ครับ ชุด3ตัวเม็ดเดียวครับชุด3ตัวเม็ดเดียวครับนั่นก็คือครับ 975 ครับ 975 ครับ นี่ครับ ตัดเล่น 2 ตัวครับ 9 7 7 5 9 5 นะครับ นี่ครับผม เน้นที่ 975 แล้วก็ 75 นะครับ ส่วนล่างครับ ล่าง <coughs> ล่างให้มา 2 คู่ครับ ล่างให้มา 2 คู่นะครับ ล่างก็ให้มา 2 คู่ 5 1 5 8 นะครับ 5 1 5 8 นะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวลงวันที่ให้ FC ทางช่องครับผม แป๊บหนึ่งครับ ลงวันที่ 16 ครับ 8/67 ครับ เอาโอเคครับผมเนาะ มาครับ มาแคปหน้าจอเอาเลขวิ่งครับผม นครปฐมดีกว่าครับผม ขอเวลาแป๊บนึงครับผมเนาะ ทำให้ตรงๆก่อนสิ นี่ครับ เลขวิ่งนครปฐมครับ วิ่ง 5 เม็ดเดียวบนล่างครับ ชุดจับคู่ให้ครับ บนวิ่ง 5 ครับ 975 เม็ดเดียวครับ จับคู่ 2 ตัวครับ ตัดเล่น 2 ตัวครับ 97 75 95 ครับ ล่างก็วิ่ง 5 นะครับ 51 58 นะครับ เน้นที่ 975 75 ครับ ตามนี้ครับผมเนาะ ล่างเพิ่นว่ามีแค่ 2 คู่ บ่เน้นให้ FC ทางช่องครับผม กะสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผม เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ กดติด แล้วก็กดติดตามครับผมเนาะ ไม่เสียตังค์นะครับ